ครับสวัสดีครับวันนี้หลายคนถามเยอะเหลือเกินว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมีทางเลือกอื่นหรือไม่ จะอยู่ต่อหรือว่าจะรอให้เผา คือจากกระแสสังคมที่ต้องยอมรับนะครับว่ามีความกดดันต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในสภาเองใช่ไหมคุณสุชาติกล้าตำหนิ นะกล้าตำหนิกลางสภาออกอากาศนะครับ แล้วก็ตำหนิชนิดแรงๆอย่าสั่งแบบทหารนะไม่มีความรับผิดชอบเตือนหลายครั้ง ภาษาเหล่านี้คือภาษาที่เขาเรียกว่าเขาไม่เอาครับ แต่ปัญหาคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเลือกทางไหนครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่เขาฉลาดท่านฉลาดพอนะครับ นะพอรู้ว่ากระแสตกคนไม่เอาด้วยท่านรีบสละ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปรากฏว่าฝืนกระแส ยิ่งมีคุณชัชชาติมาเป็นตัวเปรียบเทียบในการทำงานเปรียบเทียบในสมองในวิธีคิด นะ ความนิยม ก็ยิ่ง ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นตกต่ำลงไปเรื่อยๆไม่สามารถที่จะมาแข่งขันอะไรเขาได้ ก็เลยกลายเป็นกระแสว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอเถอะ วันนี้ประชาชนเดือดร้อน ประชาชนลำบากเขาต้องการคนเก่งเขาต้องการคนดีมีความรู้มีความสามารถมาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เขาจะไม่รอคนอย่างคุณเพื่อที่จะ อยู่ในตำแหน่งอีกต่อไปเพราะประเทศไทยมันจะยิ่งล้าหลังลงไป สิ่งเหล่านี้แหละครับคือจะสะท้อนให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ควรทำอย่างไรทางเลือกมีทางเดียวครับเวลานี้สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือลาออกไป ก่อนที่ อภิปรายไม่ไว้วางใจจะเชือดในกลางสภาไม่แน่นะครับไม่แน่ครับ นะคือถ้ามันระอากันมากๆนะถ้าใครไปอุ้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คืออุ้มของเน่าของเหม็น แล้วคนที่อุ้มก็จะแปะเปื้อนไปด้วยนะครับติดไปถึงนานนะครับประชาชนเขาจดจำครับครับวันนี้เลยออกมาพูดถึงทางเลือกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ